สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันศุกร์นะคะ ศุกร์ในทุกศุกร์เนาะวันนี้เราก็มาเจอกันในวันศุกร์ๆนั่นเอง สวัสดีทุกคนนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของครู วันนี้ครูก็จะมีเรื่องราว ข้อคิดเกี่ยวกับชีวิตของเรา บางครั้งชีวิตของคนเราเจอทั้งสภาวะตอนที่มันยากกับบางคนเจอสภาวะของชีวิตแบบง่ายๆ แต่ทีนี้ถ้ามันง่ายอยู่แล้วชีวิตเราก็ไม่ค่อยมีปัญหาหรือว่ามีเรื่องให้ต้องลำบากอะไรมากมายใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราเจอช่วงชีวิตที่มันเป็นเรื่องหนักๆเป็นเรื่องยากๆเราจะมีวิธีคิดกับชีวิตของเราอย่างไรที่มันยากอยู่แล้วให้มันง่ายขึ้นทำให้ชีวิตของเรามันดีขึ้นแล้วก็รู้สึกว่ามันเบาโล่งๆขึ้นนะคะวันนี้ ครูมี3ข้อคิด เกี่ยวกับชีวิตแบบง่ายๆมาฝากทุกๆคนเอาไว้ให้เราเป็นข้อคิดข้อเตือนใจไว้พิจารณาตัวเราว่าเอ๊ะ ถ้าเราคิดตามที่ครูบอก3ข้อนี้ชีวิตเราจะง่ายขึ้นกว่านี้เยอะ เนาะ วันนี้ก็ เริ่มข้อที่1เลยนะคะหลายๆครั้งที่ชีวิตของเราได้ประสบการณ์ชีวิตจากตัวเราเองแล้วอีกเส้นทางหนึ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้ว่าบทเรียนชีวิตที่เราได้นะคะหรือประสบการณ์ชีวิตที่เราได้มาจากคนอื่นทั้งที่เป็นคนที่เรารู้จักบ้างเป็นคนที่เราไม่รู้จักบ้างเรื่องราวบางเรื่องราวเราประสบด้วยตัวเองบ้างหรือบางเรื่องราวเรา ได้บทเรียนจากคนอื่นในการที่เขา ดำเนินชีวิตไปแล้วเราไปเจอไปได้เห็นไปได้ยินเราก็เกิดแง่คิดเกิดไอเดียหรือว่าได้ประสบการณ์ชีวิตจากเรื่องราวของคนอื่นอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ข้อแรกที่ครูจะมา แชร์แล้วก็แบ่งปันทุกคนก็คือ ถ้าไม่อยากเสียใจนะคะอย่าไว้ใจคนง่ายๆเนาะ ต้องบอกก่อนเลยว่าบนโลกใบนี้นะคะบอกเลยว่าบนโลกใบนี้มีคนที่คิดจะหาผลประโยชน์จากคนดีเสมอหรือจากคนที่คิดดีเสมออันนี้ยกตัวอย่างที่เห็นในบ้านเมืองของเราง่ายๆก็อย่างเช่นการที่ คนไทยนะคะเป็นคนใจบุญเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ชอบช่วยเหลือคนอื่นใช่ไหม ก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งที่หาผลประโยชน์จากคนที่มีความคิดแบบนี้ มีทัศนคติ มองเรื่องราวของการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบบนี้เป็นต้นแล้วก็ใช้คำว่าลักษณะของเหมือนมิจฉาชีพอะค่ะมาในรูปแบบของ คนที่เขาหลงทางใช่ไหมคะหรือมาจากต่างจังหวัดเนาะแล้วหลงทางอยู่ในเมืองหลวง หาทางกลับบ้านไม่ได้ไม่มีเงินกินข้าวแล้วก็ไปเดินขอลักษณะเหมือนขอเงินนะคะขอเงินคนที่เดินผ่านไปผ่านมา ทั้งที่ไม่รู้จักหรอกแล้วบอกว่าตอนเนี้ยไม่มีเงินกินข้าวแม้แต่บาทเดียวตัวเองมาจากต่างจังหวัดเนาะอยากจะขอเงินเพื่อนั่งรถกลับบ้านซึ่งถ้าถามครูนะครูก็เป็นคนต่างจังหวัดด้วยในความรู้สึกเราคนต่างจังหวัดจริงๆอ่ะ ไปไหนมาไหนลักษณะนั้นไม่ค่อยมีในชีวิตจริงๆของคนเราอ่ะเพราะอย่างน้อยการที่ไปที่ที่หนึ่งเราต้องมีคนรู้จักเราต้องมีญาติเราถึงจะไปใช่ไหมคะหรือว่า ถูกหลอกไปอย่างเงี้ยมันก็ปัจจุบันนี้มันค่อนข้างจะน้อยแล้วเพราะว่าการสื่อสารมันรวดเร็วมากเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะโดนคนลักษณะนี้มาขอเงินเราแล้วก็บอกลักษณะทำ หน้าตาเศร้าๆทำเสียงเศร้าๆแล้วเหมือนขอความเมตตาใช่ไหมคะขอเงินอยากได้เงินแหละบางคนให้ข้าวใช่ไหมบางคนให้ข้าวแต่ข้าวนั้นก็เขาอาจจะไม่อยากได้ก็ได้เขาอาจจะอยากได้เป็นเงินนะคะเป็นเงินค่าอาหารในการกินนะคะที่เขามาบอกเนาะค่ารถกลับบ้านต่างจังหวัดหรือบางคนใจดีก็อาจจะให้เป็นเหมือน pocket money ติดตัวไปด้วยทีนี้ลักษณะนี้คือเขาไม่ได้ขอแค่คนเดียวถ้าเกิดได้คนที่หนึ่งอาจจะให้ค่าข้าวไปเจอคนที่สองที่สามอาจจะไม่ได้เป็นคนถัดๆไปก็อาจจะมีคนช่วยเหลือค่าข้าวใช่ไหมคะแต่อาจจะไม่ใช่คนเดียว2คน3คนเนี่ยแหละค่ะถึงบอกว่าบางครั้งเรามารู้สุดท้ายว่าอ๋อเป็นมิจฉาชีพเป็นคนที่แบบสมมติว่าเราให้ไปแล้วใช่ไหมเราให้ไปแล้ว ตอนเราเดินผ่านไปเราให้ไปแล้วทีนี้เดินขากลับเราก็เจอคนเนี้ยที่เคยขอเราเมื่อเช้าอ่ะพอตอนบ่ายเราเดินผ่านมาอีกก็ยังเห็นคนคนนี้ไปพูดใช้คำพูดเดียวกับเราไปขอคนอื่นอีกอย่างเงี้ยเราก็จะมารู้สึกทีหลังว่าเอ้า ไอ้ที่ขอเราแสดงว่าจริงๆอ่ะเขาไม่ใช่คนที่ลำบากจริงๆไม่ใช่คนที่เดือดร้อนจริงๆกลับเป็นลักษณะเหมือนมิจฉาชีพนะคะพูดเพื่อขอเงินคนอื่นไปเรื่อยเมื่อได้ไปคนที่หนึ่งก็ไปหลอกคนต่อๆไปอีกนะคะแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเนี่ยเห็นไหมการที่เราไว้ใจคนอื่นแบบง่ายๆแบบนี้ก็จะทำให้เรารู้สึกทั้งเจ็บใจแล้วก็เสียใจด้วยแต่ถ้าเป็นเงินเล็กๆน้อยๆมันก็ยังไม่เท่าไหร่นะคะแต่ถ้า เป็นเม็ดเงินก้อนใหญ่ซึ่งอาจจะตอนนั้นเราอาจจะลำบากต้องใช้เงินก้อนนี้ด้วยแต่เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้แล้วเราก็แบบด้วยความใจดีใจบุญใช่ไหมคะอาจจะแบบเอาเงินส่วนเราเนี่ยให้คนอื่นเขาใช้ไปก่อนแต่กลายเป็นว่าเขาไม่ได้ลำบากจริงๆเขากลับมาหลอกลวงเรากลายเป็นว่าเราต่างหากที่กลับต้องมาลำบากเพราะว่าความที่เราไว้เนื้อเชื่อใจคนอื่นง่ายเกินไปนั่นเองอันนี้ก็ใช้คำว่าเป็นคตินะคะเป็นคติเป็นข้อคิดให้กับชีวิตของเราว่า ถ้าเราไม่อยากเสียใจก็อย่าไว้ใจใครง่ายๆยิ่งเป็นคนที่เราไม่รู้จักด้วยก็ต้องครึ่งๆอ่ะครึ่งๆ ฟังเรื่องราวที่เขาเล่าครึ่งนึงความ อยากช่วยเหลือก็อีกครึ่งหนึ่งเนาะพิจารณาเยอะๆใช้ข้อมูลเยอะๆเพราะว่า เราต้องยอมรับจริงๆว่ามีคนที่หาผลประโยชน์จาก คนดีเสมอด้วยว่าคนดีหนึ่งเป็นคนมีเมตตา มีความกรุณามีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ถ้าพออะไรที่จะช่วยได้ไม่ลำบากเกินไปเขาก็พร้อมที่จะช่วยเหลืออย่างนี้ค่ะก็จะมีคนลักษณะที่ จ้องหาผลประโยชน์จากกลุ่มคนเหล่านี้เยอะพอสมควรเนาะอันนี้ก็ต้องระวังตัวเองนิดนึงเนาะทีนี้ไปข้อ2นะคะข้อ2ก็คือถ้าชีวิตเราเจอปัญหาเนาะถ้าชีวิตเราเจอปัญหานะคะลองเลือกวิธีแก้ปัญหาแบบง่ายๆก่อน เอาแบบง่ายๆเลยนะคะก่อนที่เราจะคิดเยอะก่อนที่เราจะคิดเยอะว่าจะแก้แบบนู้นแบบนี้แบบนั้นใช่ไหมคะลองหาวิธีแก้ปัญหาแบบง่ายๆดูก่อนเพราะว่าบางครั้งนะคะวิธีแก้ปัญหาแบบง่ายๆมันอาจจะไม่ได้ยากเย็นอย่างที่เราคิดก็ได้เนาะ แก้ปัญหาไปอย่างเช่น เหมือนเราไปซื้อขนมอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันต้องใช้2ชิ้น ยกตัวอย่างอะไรที่มันเสียง่ายก็อย่าง ขนม เขาเรียกอะไรนะ บ้านครูเรียกข้าวต้มหัวงอกอ่ะครูไม่รู้ภาษากลางเขาเรียกอะไร <laughs> มันเป็นข้าวต้มมัดใช่ไหมคะแล้วเขามาหั่นเป็นชิ้นๆแล้วก่อนกินเนี่ยเขาจะโรยมะพร้าวใช่ไหมมะพร้าวทึนทึกอ่ะ มะพร้าวขูดนะคะแล้วก็โรยน้ำตาลด้วย แต่ว่าบางครั้งที่เราซื้อมาใช่ไหม มะพร้าวบางวันอากาศร้อนแล้วมะพร้าวมันเสียก่อนมันไม่ได้เสียตอนเขาใส่ขายนะคะแต่ว่ากว่าเราจะไปซื้อมันอาจจะโดนอากาศร้อนแล้วมะพร้าวมันเกิดอาการเน่าแล้วก็บูดเสียก่อนพอเรามากินใช่ไหมมากินข้าวต้มหัวงอกเนี่ยก่อนกินเขาก็จะโรยน้ำตาลทรายใช่ไหมแล้วก็โรยมะพร้าวที่ครูบอกทีนี้พอเรากินแล้วเรา ข้าวต้มอ่ะอร่อยมากเลยแต่ว่ารสชาติมะพร้าวนี่สิมันเปลี่ยนไปแล้วทำยังไงอ่ะเราอาจจะคิดเยอะเราอาจจะคิดว่าเอ๊ะแม่ค้าอาจจะหลอกขายเราไม่อยากให้คนอื่นโดนหลอกเราอาจจะไปต่อว่าแม่ค้าก็ได้ใช่ไหมแม่ค้ากลับตอบว่าเอ้าถ้ามะพร้าวมันเสียแล้วอ่ะคุณน่ะก็แค่เอามะพร้าวออกก็จบคุณก็ยังกินข้าวต้มนั้นได้อยู่เพราะข้าวต้มมันยังไม่เสียใช่ไหมคะแต่ว่า มะพร้าวอ่ะตอนที่เขาเอามาขายอ่ะมันก็เป็นมะพร้าวดีธรรมดานี่แหละแต่พอแพ็คลงถุงแล้วมันอาจจะเจออากาศแล้วกว่าคุณจะมาซื้อมันอาจจะเกิดเนี่ยการเน่าเสียเร็วกว่าปกตินั่นเองเพียงแค่นี้ก็จะทำให้เราเห็นว่าเออใช่บางครั้งแม่ค้าพูดก็ถูกเนาะหมายถึงว่าข้าวต้มมันก็ยังไม่ได้เสียเพียงแต่มีแต่มะพร้าวถ้าเราไม่ใส่มะพร้าวข้าวต้มเราก็กินได้ปกติเห็นไหมคะการแก้ปัญหาง่ายๆบางครั้งเราอาจจะคิดเยอะเกินไปเนาะแก้ปัญหาเบื้องต้นแบบนี้ในเรื่องของการกินเนี่ย อันนี้ก็ง่ายแต่ว่าปัญหาชีวิตของเราบางอย่างเนาะบางอย่าง เราแก้ไปก่อนตาม step ตามขั้นตอนใช้คำว่าแก้ไขไปทีละเปลาะ มันอาจจะง่ายกว่าที่เราคิดว่าไปรออันนู้นให้พร้อมไปรออันนี้ให้ครบแล้วเราค่อยแก้ทีเดียวบางที มันอาจจะเสียเวลาแล้วก็ยุ่งยากเกินไปก็ได้หรือบางทีเราอาจจะคิดเยอะวิธีแก้ปัญหามันอาจจะง่ายๆเหมือนอย่างที่ครูบอกค่ะแก้ไปทีละเปราะมันอาจจะง่ายกว่าเนาะมันอาจจะง่ายกว่าที่เราไปคิดสลตะเยอะเกินไปคิดมากเกินไปกว่าจะได้แก้ปัญหานั้นน่ะมันอาจจะสร้างความเสียหายมากกว่าเดิมแต่ถ้าเราแก้ไขในตอนนั้น มันอาจจะ แก้ไขได้เลยอย่างเช่น เราเจอการบ้านลูกใช่ไหมคะเจอการบ้านลูกที่มันผิด เนี่ยแต่ว่าตอนนั้นลูกไม่อยู่ เราทำยังไงอ่ะเราต้องการคุยกับลูกให้สื่อสารเราอาจจะคิดเยอะถ้าเราไม่อธิบายลูกอาจจะจำผิดโน่นนี่นั่นแต่ถ้าเราแก้ปัญหาตอนนั้นเราอาจจะเขียน short note ก็ได้ ลูกไม่อยู่ใช่ไหมเขียน short note อธิบายให้ลูกอ่านคร่าวๆก่อนตอนที่เรามาเจอกันเราค่อยคุยกับลูกไปก่อนอย่างเงี้ยค่ะแต่บางทีเราไม่เจอลูกเราบอกว่า short note เราก็ไม่เขียนเนาะเราคิดเยอะไงบอกว่าต้องสอนลูกกับตัวเองต้องพูดตัวต่อตัวอย่างเงี้ยแต่พอข้ามวันผ่านไป <laughs> เราก็ลืมลูกก็ลืมกลายเป็นว่าปัญหาข้อนั้นอ่ะเราก็ไม่ได้สื่อสารกับลูกใช่ไหมคะเนี่ยบางครั้งคิดเยอะเกินไปแต่ถ้าเขียน short note คือแก้ตาม step อ่ะเจ้าตัวไม่อยู่เขียน short note บอกลูกไว้แล้ววันอื่นถ้าเรานึกถึงลูกก็จะได้มีข้อมูลจากที่เรา short note ให้ฟังคร่าวๆไปก่อนถ้าลูกไม่เข้าใจลูกอาจจะมาถามเราวันนั้นก็ได้หรือวันอื่นที่เรานึกออกเราอาจจะคุยกับลูกหรือลูกเอาถือมาถามเราถือ short note นั่นแหละค่ะมาถามเราเราก็จะได้เท้าความได้ถูกอ๋อแม่เจอ การบ้านหนูข้อนี้ที่มันผิดแบบนี้ก็จะได้ตอบได้เห็นไหมคะอันนี้เป็นการแก้ปัญหาแบบง่ายๆง่ายๆเลยเนาะเขียน short note คุยกันบางคนคิดว่าการเขียน short note อาจจะเป็นการเสียเวลาใช่ไหม เขียนไปเขาอาจจะไม่อ่านอันนี้เราคิด เขาไม่ได้คิดจริงๆการเขียน short note สื่อสารระหว่างที่เรากับลูกเราเวลาไม่ตรงกันเวลาว่างไม่ตรงกันครูว่ามันเป็นการสื่อสารที่ดีแล้วที่สำคัญมันง่าย ง่ายก็คือเราคิดได้ตอนนั้นเราก็เขียนอธิบายตอนนั้นนะคะมันก็เป็น เรียกว่าการแก้ปัญหาเบื้องต้นที่ดีเนาะที่ดี แล้วเราค่อยแก้ปัญหาที่มันถูกต้องมากขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าบางทีการเขียน short note ไปมันอาจจะแก้ปัญหาตอนนั้นได้เลยก็ได้บางทีลูกอาจจะเข้าใจแต่ว่าอาจจะใช้คำว่าประมาทเลินเล่อก็เลยทำคำตอบในการบ้านข้อนั้นผิดไปแต่พอเห็น short note ที่เราช่วยเขียนแล้วก็ช่วยตอบไปไงลูกอาจจะเข้าใจ ใช่เราสับเพ่าจริงๆวิดีจังเลยคุณแม่มาช่วยดูแล้วก็เขียน short note ให้เป็นการช่วยเตือนเราให้เรากลับไปทบทวนอีกรอบนึงอย่างนี้นะคะมันก็จะทำให้ชีวิตของเราง่ายขึ้นนั่นเองเนาะ อันนี้คือถ้าเจอปัญหานะคะถ้าเจอปัญหาก็ลองเลือกวิธีแก้ปัญหาแบบง่ายๆดูก่อนเนาะบางครั้งปัญหาแล้วก็วิธีแก้ปัญหามันอาจจะไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดในตอนแรกๆก็ได้นะคะ ข้อ3นะคะข้อ3มาดูว่า จงทำงานอะไรก็ตาม นะคะจงทำงานอะไรก็ตามที่เรามีทัศนคติที่ดีนะคะเห็นคุณค่าแล้วก็สุจริตนะคะล้วนเป็นงานที่มีเกียรติแล้วก็สร้างความสุขให้เราได้ทั้งนั้นเลยอันนี้ ยกตัวอย่าง หลายๆคนใช้คำว่า งานแม่บ้านทำความสะอาดนะคะอันนี้ยกตัวอย่างให้เห็นว่างานแม่บ้านทำความสะอาดบางคนคิดว่ามันเป็นงานที่ไม่มีเกียรติเป็นงานที่ไม่มีคุณค่าใช่ไหมคะแต่หลายๆครั้งที่ถ้าเราสังเกตดูเนาะออฟฟิศเราที่ทำงานเราขาดแม่บ้านไม่ได้ใช่ไหมคะ <laughs> วันไหนแม่บ้านไม่มาทำความสะอาดให้วันนั้นก็ที่ทำงานเราโต๊ะเราออฟฟิศเราก็จะสกปรกมีเศษดินเศษกระดาษเศษฝุ่นอะไรเยอะแยะเพราะฉะนั้น ครูถึงบอกว่าวันไหนที่แม่บ้านเขามาทำความสะอาดให้เราเนาะเขาก็ทำด้วยความตั้งใจใช่ไหมคะตั้งใจอยากให้ที่ทำงานเราสะอาดนะแล้วเวลาที่เขามาทำให้เราเราควรจะขอบคุณแม่บ้านนะคะที่เขามาทำความสะอาดให้โต๊ะเราอย่างเงี้ยค่ะคนทำเขาก็จะรู้สึกภาคภูมิใจแล้วงานที่เขาทำเขารู้ว่างานที่เขาทำมันมีประโยชน์เพราะถ้าเขาไม่มาทำความสะอาดใช่ไหมคะเจ้าหน้าที่ ก็จะมี ห้องที่ทำงานที่สกปรก โต๊ะที่ไม่สะอาดวันนั้นเขาอาจจะไม่มีความสุขในการทำงานหรือไม่มีสมาธิในการทำงานพอได้ไปทำอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเรารู้สึกว่า งานที่เราทำมันเอื้อประโยชน์ให้คนอื่น เห็นไหมคะว่าถ้าเรามีทัศนคติ ที่ดีกับงานที่เราทำแม้คนอื่นจะมองว่างานที่เราทำมันเป็นอะไรที่ ดูเป็นงาน ไม่มีเกียรติดูงานที่ไม่น่าภาคภูมิใจแต่ให้เรามีทัศนคติที่ดีกับมันนะคะเพราะว่างานที่เราทำถามครูนะ งานแม่บ้านอะ ไม่มีที่ไหนที่ไม่มีแม่บ้านถูกไหมคะต้องมีแม่บ้านทำความสะอาดเพราะฉะนั้น ในสายตาครูเป็นงานที่มีเกียรตินะคะเพราะถ้าคุณไม่มาเนี่ยคนที่อยู่ในออฟฟิศนั้นก็คือลำบากมากก็คือที่ทำงานเราอะสกปรก <laughs> หนึ่งสองก็ทำให้บรรยากาศในห้องเรามันดูแบบ มันไม่สะอาดอะมันก็รู้สึกไม่ค่อยสดชื่นในการทำงานใช่ไหมคะเนี่ยแหละครูถึงบอกว่าถ้าเรามีทัศนคติ ในงานทุกชิ้น หรือทุกอาชีพที่ทำนะคะว่าที่เราทำอ่ะมันช่วยเหลือคนอื่นมันเป็นประโยชน์กับคนอื่นแล้วที่สำคัญมันสุจริต มันไม่ได้ไปคดไปโกงหรือทำความเดือดร้อนให้ใครเนี่ยค่ะมันจะทำให้เรารู้สึกว่างานที่เราทำมีเกียรติเสมอแล้วทุกครั้งที่เราทำแล้วมีคนขอบคุณเรานะคะเราจะรู้สึกว่า มันมีความสุขแล้วงานที่เราทำมันสร้างความสุขให้คนอื่นแล้วความสุขนั้นก็กลับมาหาเราด้วยคำขอบคุณ คำขอบคุณจาก คนที่อยู่รอบๆข้างเราหรือคนที่มีส่วนร่วม มีผลได้ผลเสียกับงานที่เราทำนั่นแหละค่ะแล้วเราจะรู้สึกว่างานที่เราทำ มีเกียรติทุกชิ้นงานแล้วก็ทำให้เรามีความสุขทำให้คนอื่นมีความสุขด้วยนะคะ อันนี้เป็น3ข้อคิดที่ครูเอามาฝากนะคะเกี่ยวกับชีวิตแบบง่ายๆทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตของเราบางครั้งคิดแค่นี้มองเพียงแค่นี้ มันก็ทำให้เรื่องราวที่มันควรจะ เป็นเรื่องยากวุ่นวายมันก็ง่ายขึ้นเบาขึ้นสบายขึ้นนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของครูแล้วก็ขอบคุณสำหรับการเชิญแชร์แบ่งปันข้อมูลวันนี้ออกไปนะคะ วันนี้ครูก็มาแบ่งปันข้อมูลเรื่องของราคา3ข้อคิดเกี่ยวกับชีวิตของเราให้มันง่ายสบายเดี๋ยวครูสรุปให้ฟังอีกทีสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ ข้อแรกก็คือ ถ้าไม่อยากเสียใจอย่าไว้ใจใครง่ายๆนะคะให้เราระมัดระวังแล้วก็เขาเรียกว่าพินิจพิจารณาให้เยอะเพราะปัจจุบันนี้ก็จะมีคนที่ชอบมาแสวงหาผลประโยชน์กับคนที่เป็นคนดีเสมอกับคนที่คิดดีเสมอแล้วก็กับคนที่มีจิตใจดีเสมอนะคะเราจะเห็นข่าวมากมายเนาะที่มีคนที่ ใช้คำว่า มาหลอกลวง <laughs> ใช้เล่ห์กลต่างๆจากความที่เราเป็นคนใจดีเป็นคนคิดดีเป็นคนจิตใจดีนะคะก็จะเอาเรื่องความเมตตาความน่าสงสารนะคะมาหลอกลวงเราว่าเขาเดือดร้อนเขาลำบากเนาะทีนี้ คน ลักษณะที่เป็นคนนี้เขาก็จะเป็นคน เชื่อคนอื่นง่ายนะคะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังพอสมควรต้อง เป็นคนดีจิตใจดีก็ดีค่ะแต่ว่าเราต้องเป็นคนที่ฉลาดด้วยนะคะฉลาดในการดูคนว่าเอ๊ะเข้ามาเขามีเจตนาดีหรือเจตนาร้ายนั่นเองเนาะ อันข้อ2นะคะชีวิตของเราถ้าเจอปัญหานะคะถ้าเจอปัญหาลองเลือกวิธีแก้ปัญหาแบบง่ายๆก่อนนะคะเพราะว่าบางครั้งวิธีแก้ปัญหามันอาจจะไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดขนาดนั้นก็ได้บางครั้งเราคิดเยอะไปก่อนนะคะว่าต้องหาวิธีที่มันเจ๋งๆวิธีที่มัน perfect วิธีแก้ปัญหาที่มันยากขึ้นวิธีง่ายๆคงแก้ไม่ได้อย่างเงี้ยบางครั้งเราคิดเยอะเกินไป ปัญหาบางปัญหา เอาแค่วิธีแก้ปัญหาแบบง่ายๆก็สามารถช่วยได้นะคะอันนี้ก็ทำให้ชีวิตของเรามันง่ายขึ้นสบายขึ้นเนาะไม่ต้องคิดเยอะ แก้ไปทีละ step แก้ไปทีละเปราะแก้ไปทีละเรื่องอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะช่วยให้ชีวิตของเรา ใช้คำว่าง่ายขึ้นสะดวกขึ้นนั่นเองนะคะส่วนข้อ3สุดท้ายนะคะ ทำงานอะไรก็ตามเนาะทำงานอะไรก็ตามถ้าเรามีทัศนคติที่ดีก็คือมุมมองเกี่ยวกับอาชีพแล้วก็งานที่เราทำในด้านดีเนาะ เราก็จะ ตัวเราเองนะคะจะเป็นคนเห็นคุณค่าในชิ้นงานที่เราทำแล้วงานที่เราทำเรารู้ว่ามันเป็นงานสุจริต บอกเลยว่างานทุกงานที่เป็นงานสุจริตนะคะล้วนเป็นงานที่มีเกียรติเสมอแล้วงานนั้นถ้ามันยังประโยชน์ให้คนอื่นด้วย คนอื่น มีความสุขด้วยนะคะบอกได้เลยว่างานเช่นนั้นก็จะทำให้เรามีความสุขด้วย คนแรกที่ได้ก็คือเราเป็นคนที่จะภาคภูมิใจในงานที่เราทำแม้คนอื่นเขาจะรู้สึกว่างานที่เราทำมันเป็นงานที่ต่ำต้อย ด้อยค่ารู้สึกว่าไม่มีเกียรติหรือรู้สึกว่างานที่เราทำมันไม่เห็นต้องใช้องค์ความรู้หรือต้องใช้อะไรเยอะแยะมากมายอันนั้นคือคนอื่นมองค่ะไม่ได้เกี่ยวแต่เราต่างหากเป็นคนที่มีทัศนคติที่ดีเกี่ยวกับงานที่เราทำเพียงแค่นี้ก็พอนะคะเพียงแค่นี้ก็จะทำให้เราเห็นว่างานที่เราทำเอ้ยมันดีนี่ มันเป็นงานสุจริตนี่ใช่ไหมคะแค่นี้เราก็จงภูมิใจแล้วค่ะว่างานนั้นเป็นงานที่มีเกียรติทุกชิ้นงาน ยิ่งงานที่เราทำมันเกี่ยวข้องกับคนอื่นนะคะก็บอกเลยว่ามันยิ่งมีเกียรติมากเนาะ แม้แต่งานที่ครูบอกเลยว่างานที่ คนเก็บขยะหรือคนกวาดถนนเนาะทำความสะอาดกวาดถนนคุณรู้หรือไม่ ถ้าไม่มีคนเหล่านี้ถนนบ้านเราจะสกปรกแค่ไหน ถ้าไม่มีกลุ่มคนเหล่านี้ท่อน้ำตามริมถนนมันจะอุดตันมากขึ้นแค่ไหนใช่ไหมคะเนี่ยเขายังประโยชน์โดยที่เหมือนเขาเรียกว่าปิดทองหลังพระเลยนะคะเพราะถ้าเขาไม่กวาดใช่ไหมขยะก็จะเต็มถนนมากขึ้นเพราะทุกคนทิ้งไงคะแต่ไม่มีคนช่วยกันเก็บ แล้วก็ขยะเหล่านี้ถ้าไม่มีคนเก็บกวาด เวลาฝนตกหรือลมพัดมันก็จะไปอุดตันตามท่อระบายน้ำใช่ไหมคะก็จะทำให้น้ำท่วมพอน้ำท่วมมันก็เกิดความเสียหายกับคนหมู่มากเห็นไหมคะว่างานมีเกียรติมากแม้ว่าคนอื่นจะคิดว่ามันเป็นงานที่แสนจะธรรมดาธรรมดาดูไม่ค่อยมีคุณค่าแต่จริงๆมันมีคุณค่ามีประโยชน์กับคนส่วนใหญ่แล้วก็เป็นงานที่ถ้าถามคุณว่าเป็นงานที่มีเกียรตินะ เพราะงานมันหนึ่งมันเป็นงานสุจริต นะคะแล้วก็มีทัศนคติที่ดีถ้าเวลาเรามองอ่ะก็คือมันยังประโยชน์กับคนหมู่มากในลักษณะการปิดทองหลังพระ จงภาคภูมิใจนะคะอันนี้ครูเอา3ข้อคิดนี้มาฝากให้กับ ชีวิตของเรานะคะให้ชีวิตของเราเป็นชีวิตที่ดำเนินไปอย่างง่ายๆสบายๆเราให้ทุกคนรักงานทุกงานที่ตัวเองทำภาคภูมิใจใน กิจกรรมทุกกิจกรรมที่เราทำในชีวิตประจำวันของเรานะคะ วันนี้ก็คงจะมีเรื่องราวดีๆมาฝากทุกคน <laughs> เพียงแค่นี้สวัสดีค่ะพี่ตุ๊กตา ครูเต่า พูดข้อมูลไปหมดแล้วนะคะ <laughs> วันนี้มาฝาก3ข้อคิดให้กับชีวิตแบบง่ายๆนะคะ ยังไงก็รบกวนพี่ตุ๊กตานะคะไปย้อนฟังเนาะวันนี้ก็มาให้ข้อมูลใช้คำว่า เป็นเรื่องราวดีๆสำหรับวันศุกร์นี้นะคะสบายๆใช้คำว่ามาแบบสบายๆข้อคิด3ข้อ ไหนๆพี่ตุ๊กตาแล้วเดี๋ยวครูเต่าทวนให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะ2นาทีนะคะ2นาที ก็คือถ้าไม่อยากเสียใจก็อย่าไว้ใจคนอื่นง่ายนะคะให้เรา ระมัดระวังในการ เชื่อใจคนอื่นพอสมควรเนาะอันที่สองก็คือถ้าชีวิตเจอปัญหาลองเลือกวิธีแก้ปัญหาแบบง่ายๆนะคะเอาแบบง่ายๆแก้ไปทีละเปาะแก้ไปทีละเรื่องไม่ต้องคิดเยอะกับมันมากค่ะแก้ไป สมมติหิวข้าวก็กินข้าว ง่วงนอนก็นอนแบบนี้ค่ะไม่ต้องคิดเยอะมากทำอย่างนี้ชีวิตเราก็จะง่ายๆสบายๆเพราะว่าบางครั้งนะคะ ปัญหามันอาจจะไม่ได้แก้ยากอย่างที่เราคิดก็ได้บางครั้งคิดเยอะไปยิ่งแก้ยิ่งยุ่งยากลองเอาแบบง่ายๆสบายๆอย่างนี้ค่ะมันก็จะอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเยอะนั่นเองอันที่3ก็คืองานทุกงานนะคะ ให้เรามีทัศนคติที่ดีเกี่ยวกับงานที่เราทำแล้วเราก็จะเห็นคุณค่าในงานที่เราทำเองแล้วยิ่งเป็นงานทำแล้ว เป็นงานสุจริตแล้วด้วยบอกเลยว่างานสุจริตทุกงานนะคะเป็นงานที่มีเกียรติเสมอแล้วมันก็จะสร้างความสุขให้เราได้ตลอดเวลาเนาะแล้วงานที่เราทำบางอย่างแม้คนอื่นจะมองไม่เห็นคุณค่าแต่ให้เราเห็นคุณค่างานที่เราทำแล้วเรายิ่งมีทัศนคติที่ดีกับมันนะคะเราก็จะรู้เลยว่างานที่เราทำบางชิ้นงานนะคะเป็นงานที่ปิดทองหลังพระถ้าไม่มีเรามันอาจจะสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นอีกมากมายที่ครูยกตัวอย่างไปก็คืองานของคนกวาดถนนเนาะกวาดถนนถ้าไม่มีคนกวาดถนนก็คือขยะก็จะเพิ่มขึ้นในท้องถนน 2 เมื่อไม่มีคนเก็บขยะนั้นก็อาจจะไปอุดตันพวกท่อน้ำทิ้งท่อระบายน้ำต่างๆซึ่งถ้าเมื่อขยะมันไปอุดตันพอฝนตกเกิดอะไรขึ้นคะน้ำท่วมฉับพลันน้ำระบายไม่ทันอย่างนี้เป็นต้นก็จะ พอน้ำท่วมมันก็จะก่อความเสียหายให้คนมากขึ้นเห็นไหมคะว่างานบางงานที่คนอื่นมองว่ามันเหมือนต่ำต้อยด้อยค่าแต่จริงๆอ่ะปิดทองหลังพระชัดๆเห็นเลยเพราะถ้าไม่มีคนเหล่านี้อยู่ ขยะก็จะเต็มท้องถนนบ้านเมืองเราก็จะสกปรกท่อระบายน้ำต่างๆก็จะอุดตันใช่ไหมคะพอฝนตกน้ำก็ท่วมเห็นไหมล่ะสร้างความเดือดร้อนให้กับคนมากแค่ไหนน้ำท่วมก็คือคนที่ใช้ถนนเส้นนั้นทั้งเส้นเดือดร้อนคนที่มีบ้านเรือนบริเวณนั้นเดือดร้อนแล้วถ้าน้ำท่วมมากๆนะคะมันระบายไม่ทันน้ำก็จะไปท่วมบริเวณอื่นที่ขยายออกไปเห็นไหมคะอาชีพของเราอาชีพสุจริตทุกอาชีพมีเกียรติทุกอาชีพนะคะ ให้เรามีทัศนคติที่ดีมองแค่นั้นเองค่ะไม่ต้องไปสนใจคนอื่นว่าเขาจะมองอย่างไรให้เรารู้สึกว่าเราภาคภูมิใจในอาชีพที่เราทำแค่นี้ก็ชีวิตของเราก็ง่ายแล้วก็ดีเวอร์วังอลังการมากพอแล้วเลยนะคะ ใช้ชีวิตตามความเป็นจริงเนาะ <laughs> ใช่ค่ะใช่ ต้องบอกเลยว่าใช้ชีวิตตามความเป็นจริงแล้วก็มีทัศนคติที่ดีกับการใช้ชีวิตนะคะอันนี้ครูชอบเพราะว่าการใช้ชีวิตของเรามันมีทั้ง ความยากและความง่ายแต่ตราบใดที่เราทุกคนนะคะมีการใช้ชีวิตด้วยทัศนคติที่ดีบอกเลยว่าชีวิตที่ง่ายมันก็จะง่ายๆเข้าไปอีกชีวิตที่ยากมันก็จะยากน้อยลงมันก็จะง่ายมากขึ้นเนาะจะทำให้ชีวิตของเรากลายเป็นอะไรที่ มหัศจรรย์มากขึ้นนะคะเพียงแค่เรามีทัศนคติที่ดีในการดำเนินชีวิตของเรานั่นเอง สำหรับวันนี้คงฝากข้อมูลดีๆของวันศุกร์ไว้เพียงแค่นี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันไลฟ์หน้าเวลาเที่ยงตรงครั้งหน้าก็เป็นวันจันทร์นะคะเสาร์อาทิตย์ครูก็จะหยุดพักเนาะเป็นการใช้คำว่าใช้ชีวิตของเราด้วย <laughs> ให้คุณค่าคนอื่นด้วยแล้วก็ต้องใช้ชีวิตของเราด้วยเนาะแล้วเราเจอกันวันจันทร์สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันจนท้ายนี้นะคะสุดท้ายแล้วจริงๆครูคงฝาก ข้อความดีๆนี้ก็คือ ขอให้ทุกคนนะคะมีเงินไหลนองขอให้ทุกคนมีทองไหลมาขอให้ทุกคนมีกินมีใช้ไม่มีวันหมดขอให้ทุกคนชีวิตนี้ประสบแต่เรื่องราวดีๆแล้วก็โชคดีกันทุกคนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันเลยหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ